สวัสดีพี่น้องจ๋าทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี สุขุสุคน ทุกแดนทุกถิ่นนะครับ ว่าสิเป็นในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดีต่างถิ่นต่างจังหวัด ต่างอำเภอนะครับ วันนี้ ก็เช่นเคยครับที่โดม กลับมาโดมแล้วนะครับ เป็นวันที่เงียบเหงาอีกหนึ่งวัน สำหรับทางสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเพราะว่า วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ออกงานอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาก็ ยังบ่ทันได้ออกนะครับ เริ่มวันที่ สิบเอ็ดเด้อพี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษ รอติดตามรอให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับทาง จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตอนนี้ก็เงียบเหงาสำหรับ ทางสำนักงาน รถล่ามาใส่ของเฮากันนี่แหละพี่น้องอยู่กันครบทุกคัน แม้กระทั่งรถแห่ สองคันรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดลำแพนเต้ยเสดิร์ดนี่ก็ ยังอยู่ ครับอุปกรณ์การแสดงยังก็อยู่ในรถทั้งหมดนะครับ สำหรับรถคอสตูมรถชุดรถหยังเพิ่น บ่เห็นเปิดว่าสิมาเอาเพราะนั้นว่าสิมาเอาชุดไปไปซักไปตาก เพิ่นก็บ่เปิดอืม รถคอสตูมคันนี้แหละครับพวกร่างชุด อ่าเพราะว่าสิเป็นชุดล่ำชุดหยัง อยู่รถคันนี้แหละถ้าบ่ค่ะถ้าบ่คันนี้ก็เป็นคันนี้ มีอยู่สองคันนี่แหละรถคอสตูมเนาะ สำหรับคนที่บ่ได้อยู่ ทางนอกบ่ได้มีบ้านเช่าเองคนที่อยู่ทางในคนที่ อยู่ในสำนักงานนะครับ พวกเขาอยู่กันอย่างไรอืม อยู่กันจั่งใดคนที่บ่ได้กลับบ้านคนที่อยู่ในโดมคนที่อยู่พักอยู่ในสำนักงานของเฮานี่ กินข้าวกินน้ำอยู่กันแบบใดสมมุติว่า ไม่ไม่มีงานช่วงบ่มีงานโดนๆนี่สิอยู่กันจั่งใดอยู่กัน อยู่กันแบบใดอยู่กินแบบใด สำหรับวันนี้พ่อนั้นก็ถือจานใบหนึ่งนะครับ สิไปลุ้นเอาอยู่ในครัว ว่าวันนี้เขาทำอะไรกินบ้าง แม่ครัวได้เฮ็ดแนวกินบ่หรือว่าช่วง ช่วงที่เฮาพักช่วงที่เฮา บ่มีงานนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ด ต้องช่วยเหลือตัวเองต้องหากินเองหรือเปล่าประมาณนี้บ่ นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในครัวเด้อ นะครับ นี่ นะครับกำลัง เอาอุปกรณ์การแสดงมาซ่อมมา แต่งอันที่มันชำรุดเนาะ ตัวที่มันชำรุดตัวที่มันผุพังก็ต้องเอามาซ่อม นะครับมีพนักงาน แผนกคอสตูม เพิ่นก็สิมี มาเฮ็ดงานอยู่ตลอดมาซ่อมมาบำรุง ส่วนที่มันสึกหรอ นะครับส่วนที่มัน พัง สำหรับทางในครัวของเฮานะครับ แม่ครัวก็เตรียมนี่แหละครับอุปกรณ์ อุปกรณ์การตำ พวก มะละกอพริกน้ำปลา ครกสากเตรียมไว้ท่าให้ พนักงานของเฮาผู้ใดมีความประสงค์อยาก สิกินก็มาตำเอาเองเนาะแม่ครัวเพิ่นก็ตำเพิ่นก็ เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็บางมื้อเพิ่นก็สิมีกับข้าวไว้ให้ สำหรับกับข้าวเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ให้จักหม้อหนึ่งจังซี้เออวันนี้มีผัดเส้นนะ มื้อนี้มีผัดเส้น เอ่อก็สิได้กินผัดเส้นนะครับ สำหรับส่วนอื่นๆเพิ่นก็เตรียมไว้ให้ เอ่อข้าวเพิ่นก็นึ่งไว้ให้ ข้าวก็นึ่งไว้ให้น่าสิอยู่ในลังโฟม นะครับ สำหรับคนที่พักอยู่ในนี้ก็ ถ้าถ้าบ่อยากไปซื้อก็กินนั่นนี่เนาะเอ่อ ตรงนี้ก็จะมีข้าวข้าวให้นะครับนึ่งข้าวเหนียวไว้ ตอนนี้ก็เตรียมกล่องข้าวมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมกล่องข้าวเวลามี ยามมื้อเช้าก็สิมาจกข้าวใส่กล่องไว้แล้วก็ตักแนวกินไปไว้ข้างบน เนาะเพราะว่าวันนี้ตอนเย็นเราก็จะมีซ้อมกันนะสิมีกับข้าวไว้ท่า นี่ล่ะพวกอุปกรณ์ที่เพิ่นมาซ่อมมาเสริมมา นี่แล้วก็ตัวใดที่สั่งเฮ็ดเพิ่ม ก็จะได้ทำไปเรื่อยๆนะครับทีมงานคอสตูมนี่คือบ่ได้กลับบ้านเพิ่นพักอยู่นี่เลยนะครับบางส่วนก็ต้องกินที่นี่นอนที่นี่ประจำ ก็คือบ่ขาดอยู่แล้วนะแต่สมมุติว่าคนที่ ไม่ได้กลับไม่ไม่มีอะไรกินจริงๆถ้าบ่มีออกงานบ่มีเงิน ก็สามารถที่กินอยู่สำนักงานของเราได้ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องการอยู่การกินนี่ ก็บ่ค่อยสิยากปานใด นะครับทีมงานของเราไม่ว่าจะเป็นถ้าช่วงนี้นักดนตรีของเราก็กลับบ้านกันหมดแดนเซอร์บางคนก็อยู่แค่เป็นบางส่วน สำหรับศิลปินที่เพิ่น ออกงานไปช่วงวันหนึ่งนี่ก็กลับบ้านกันเบิดอยู่แล้วนะครับ บ่ค่อยสิมีไผพักอยู่โดม นอกจากพ่อนั้นนี่แหละพักอยู่โดม แล้วก็ส่วนมากส่วนนอกนอกนั้นเพิ่นก็มีบ้านพักอยู่ทางนอกแน่ถ้าถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ใกล้เพิ่นก็กลับบ้านกัน ระยะ เจ็ดสิบแปดสิบโลหรือว่าร้อยโลนี่มันก็บ่ไกลปานใดเนาะก็พาสาสามารถเที่ยวได้ นะครับก็สามารถเที่ยวได้ แต่คนที่มาอยู่นี่ก็สามารถที่สิอยู่ได้นะครับมีห้องพักมีห้องหยังที่ว่างก็สามารถที่จะพักได้สามารถที่จะอยู่ได้ตลอด อืม ทางโดมทางทางสำนักงานสำนักงานของเฮานี่เพิ่นก็จัดเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับทางโดมของเฮาก็เงียบเหงาคือเก่านะครับบ่ค่อยคึกคื้นบ่คือช่วงที่ซ้อมกันเร่งๆบ่คือช่วงที่ มีการซ้อมทั้งสองวง วันนี้ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะเข้ามาซ้อมกันช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นล่ะเห็นว่านัดกันสิมาซ้อม เรื่องลำมาซ้อมช่วง ลำช่วงเตยอิหยังกันให้มันลงตัวก็เก่า สมมุติว่ามีนักแสดงเข้ามาใหม่เพิ่มเติมเข้ามาก็สิได้จับลงหม่องใดล็อกใด นี่แหละทีมงานคอสตูมไม่ได้พักไม่ได้กลับบ้านนะครับเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ตลอด ดึกๆดื่นๆมันก็เฮ็ดนะช่วงกลางวันมันอาจสิฮ้อนจักหน่อยก็สิพักกลางวันเพราะว่าเคยชินนะเคยชินอยู่ช่วง กลางคืนเคยเฮ็ดงานกันแต่กลางคืนกลางเว้นเพิ่นก็พักผ่อนนะ ช่วงปิดวงหรือว่าช่วงพักวง ก็สิเฮ็ดงานเวลาเก่าเนาะเพราะว่ามันเคยชินนะครับ ทีมงานคอสตูมของเราก็ทำงานด้วยหัวใจเหมือนกันนะครับ คู่ คู่ผู้ผ้าสอนเต้นคู่ผู้ผ้าเฮ็ดชุดเฮ็ด อุปกรณ์การแสดง เบื้องหลังความสวยงาม นี่ก็ ทำงานด้วยหัวใจนะครับบ่ต่างจากศิลปินเท่าไหร่ ทุกๆแผนกสำคัญหมดนะครับสำคัญอีหลีทุกแผนก สำคัญมาก ถ้าขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขาดแผนกใดแผนกหนึ่ง ก็บ่สามารถที่สิดำเนินงานต่อไปได้เพราะว่า มันสำคัญทุก ทุกทุกหม่องอืม สำคัญทุกที่สำคัญทุกตำแหน่งนะ โดยเฉพาะแผนกความสวยงามนี่แหละพี่น้องนี่ ความสวยงามนี่ก็สำคัญเช่นกันนะครับ หลายๆคน ก็พักอยู่ที่นี่ครับนี่แหละห้องแถวนี้ก็เป็นห้องพัก ทั้งห้องพักทั้งห้องเก็บของนะครับเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำก็อยู่ข้างๆแล้วก็ หม้องพักทั้งเทิงพุ่นก็มีทั้งล่างนั่นก็มีสำหรับวงหนึ่งผู้ใดอยู่นี่เพิ่นก็ ล็อกห้องล็อกหยังไว้เนาะ ปิดห้องปิดอะไรไว้ กลับมาก็ได้มาพักคือเก่าส่วนมากอยู่ทางล่างฝั่งนี้ก็สิเป็นของวงหนึ่งเท่านั้นห้องที่หนึ่งเนี่ยเป็นของพ่อแหลมแม่นุ้ยแล้วก็ต่อมาก็เป็นของศิลปิน ของวงที่หนึ่งล่ะบ่ฮู้ว่าผู้ใดแน่ อยู่ ทางเทิงนั่นก็มีปะปนกันทั้งวงหนึ่งวงสอง ห้องที่หนึ่งนั่นก็คู่ไก่ห้องที่สองน่ะเพราะนั้นอยู่ห้องที่สามต่อมาก็เป็นของวงหนึ่งที่สามที่สี่ถัดมาก็เป็นวงหนึ่งต่อมาก็เป็นคู่ปอจังซี่นะ นะครับ นี่แหละถ้าเกิดว่าบ่ บ่ได้กลับบ้านบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินก็จักสิอยู่กันจั่งใดเนาะพี่น้องเฮามื้อนี้ก็ได้มา อัปเดตทางโดม ให้แฟนๆได้ติดตามนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราด้วยนะครับ วันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องยังสิเริ่มออกงานอีกนะครับสำหรับ คลิปนี้ ลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะครับมาถ่ายให้เบิ่งให้หายคิดฮอดกันผู้ที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงอีหลี ลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ